สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกทาง YouTube นะครับ ห้องคิดเล่นนะครับ ก็มาเจอกันอีกนะครับ น่าจะเป็นคลิปที่เจ็ดนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นเลขชุดนะครับ คลิปนี้เป็นเลขชุด นะครับ เลขชุดสองตัวล่างนะครับ เลขชุดสองตัวล่างนะครับ สูตรสี่กับสูตรห้านะครับ สองตัวล่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นสูตรสี่กับสูตรห้านะครับ สูตรสี่กับสูตรห้านะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็เป็นเลขจับชุดนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตเข้าคำเตือนนะครับ ท่านสมาชิกครับ เพื่อเป็นการเซฟห้องนะครับคำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับ ก็ชื่นชอบผลงานแนวคิดสถิตินะครับ ของคิดเล่นนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ ทางห้อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าคิดเล่นๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการใช้การคิดการเลือกตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โชคดีมีโชคจงโชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับด้วยความปรารถนาดีจากบายคิดเล่นนะครับ ก็เป็นคำเตือนเล็กๆน้อยๆนะครับคิดเล่นขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนะครับ คลิปนี้นะครับ ขออนุญาตแบบรวดเร็วนะครับ ที่มานะครับของตัวเลขนะครับ ก็เป็นสูตรที่เคยทำไว้นะครับ สูตรสี่นะครับเป็นเลขวิ่งล่างนะครับ สูตรสี่เป็นเลขวิ่งล่างนะครับ ก็คิดเล่นจะลอกสูตรสี่นะครับนะครับ ที่เป็นค่าที่ได้นะครับ ตัวเลขจากของสูตรสี่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ จากที่เคยลงไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ท่านสมาชิกท่านใดยังไม่ทันได้ดูก็ย้อนไปดูที่นะครับ สูตรสี่นะครับ คลิปย้อนหลังของคิดเล่นนะครับ ก็คิดเล่นจะใช้ค่าเทียบตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ค่าที่ได้ของตัวนี้นะครับ จากสูตรสี่นะครับ ก็มากรอกลงที่ตัวนี้ครับ สูตรสี่ นะครับ สูตรสี่จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สูตรสี่นะครับ ถัดมาครับ อีกสูตรหนึ่งเช่นเคยครับ ก็มาจากของสูตรห้านะครับ สูตรห้าเป็นเลขวิ่งล่างเหมือนกันนะครับ สูตรห้าเป็นเลขวิ่งล่างนะครับ นะครับ สูตรห้าเป็นเลขวิ่งล่าง ซึ่งจะมีที่มาที่ไปนะครับ ก็ท่านสมาชิกก็ลองไปไล่ไล่เรียงย้อนหลังดูนะครับ ก็จะใช้ตัวผลนะครับ ค่าคำนวณที่ได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ตัวเลขที่แทนค่าคำนวณได้นะครับ ก็จะเป็นสูตรนะครับ สูตรห้านะครับ หลังจากนั้นนะครับคิดเล่นก็จะมาจับประกบคู่นะครับ อันนี้สูตรสี่แล้วก็สูตรห้านะครับ สูตรสี่แล้วก็สูตรห้านะครับ แล้วก็ทำการจับคู่ครับ จับคู่ก็จะได้เลขสองตัวสี่หางนะครับ ตัวนี้ไปกลับนะครับ ไปกลับนะครับ จับคู่นะครับ อันนี้ไปอ่าไปแล้วก็กลับด้วยนะครับ ไปนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ อ่ะเรามาลองดูกันครับว่าสถิติตัวเลขนะครับชุดนี้เดินทางเป็นยังไงนะครับก็คิดเล่นก็ได้คิดลอกมาให้แล้วนะครับก็ขออนุญาตนะครับเพื่อท่านสมาชิกจะได้ไม่ เสียเวลานะครับก็ เริ่มต้นแล้วนะครับสูตรสี่นะครับงวดแรกก็จะได้เลขที่สามสิบเก้าแล้วก็สูตรห้านะครับในงวดนี้นะครับจะได้เก้าสิบนะครับก็จับแล้วจะได้ สามเก้า สามศูนย์นะครับสามเก้า สามศูนย์ เก้าเก้า เก้าศูนย์นะครับเก้าเก้าแล้วก็ เก้าศูนย์นะครับเลขที่ออกครับคือหนึ่งเก้านะครับไม่เข้านะครับงวดนี้นะครับเป็นงวดงวดแรกนะครับ งวดแรกตัวนี้ไม่เข้านะครับก็ขออนุญาตกากบาทว่าไม่เข้านะครับ เป็นผิดนะครับงวดนี้นะครับ งวดนี้ผิดนะครับผิดไม่ไม่เข้ารางวัลนะครับก็ขอขออนุญาตกากบาทตรงนี้ด้วยต่างหากนะครับ ไม่เข้านะครับ ถัดมาครับงวดที่สองนะครับ สูตรสี่นะครับสูตรสี่ก็จะได้หนึ่งเจ็ด แล้วก็สูตรห้าก็จะได้เลขวิ่งที่ห้าหกนะครับที่คิดเล่นลอกมาให้นะครับก็หนึ่งเจ็ดกับห้าหกก็จับคู่ก็เป็นหนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับก็หนึ่งห้านะครับแล้วก็หนึ่งหก เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกนะครับงวดนี้นะครับเลขผลรางวัลนะครับออกที่หนึ่งห้านะครับก็หนึ่งห้าชุดนี้เข้านะครับ เข้านะครับเข้าที่ชุด จับชุดที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเป็นงวดแรกนะครับ เป็นงวดที่สอง ที่จับคู่แต่ว่าเข้าเป็นงวดแรกนะครับเข้าเป็นงวดแรก นะครับถัดมาครับ งวดถัดมานะครับลอกมาแล้วนะครับก็จะได้เก้าห้าแล้วก็สูตรห้าได้เก้าศูนย์นะครับ หลังจากที่จับคู่ตัวเลขแล้วนะครับก็จะได้เก้าเก้า เก้าศูนย์นะครับเก้าเก้า เก้าศูนย์นะครับ คู่หลังนะครับก็จะได้ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์เลขออกเก้าเจ็ดครับเลขงวดนี้ก็ไม่เข้านะครับ งวดนี้ไม่เข้านะครับยังไม่เข้าอยู่นะครับตอนนี้ ที่เล่นใช้เลขวิ่งนะครับใช้เลขวิ่งนะครับไม่ใช่เลขปักหลักนะครับ งั้นเลขอาจจะเข้าไปกลับได้นะครับ หลังจากงวดที่สามนะครับไม่เข้านะครับก็ขออนุญาตมาต่อเลยครับงวดนี้นะครับเก้าห้านะครับเก้าสี่ เก้าศูนย์จับก็จะได้เก้าเก้านะครับเก้าเก้า เก้าศูนย์ครับเก้าเก้าแล้วก็เก้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์ เลขที่ออกนะครับ ออกสามเก้านะครับ เลขออกสามเก้า เดี๋ยวคิดเล่นแป๊บนึงนะครับน่าจะลอกผิดครับ นะครับก็งวดนี้ก็ยังไม่เข้าอยู่นะครับ เป็นงวดที่จับคู่งวดที่สี่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเลขที่เดินนะครับจะเริ่มเดินตั้งแต่งวดเจ็ดสามนะครับจะเริ่มเริ่มเดินตั้งแต่งวดเจ็ดสามนะครับก็คิดเล่นขออนุญาต ขีดค่อมไปเลยนะครับอันนี้คือเอาเลขวิ่งมามาโชว์ให้ดูนะครับมามาแสดงให้ดูในส่วนของ โอเคนะครับอันนี้ นะครับอ่ะมาลองดูครับงวดถัดไปจากนี้นะครับจะเป็นงวดที่เลขสูตรนะครับเริ่มเดินชนกันนะครับ ที่เล่นก็ขออนุญาตนะครับงวดนี้จับได้ที่เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดแล้วก็สามหก สามเจ็ดนะครับ สามหก สามเจ็ด เลขออกนะครับ ออกในส่วนนี้ก็คือสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับก็เข้าตัวกลับนะครับ นะครับ ก็เข้าตัวกลับ นะครับ ถัดมาครับ จับได้ห้าแปด ห้าเก้านะครับห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับหนึ่งแปด หนึ่งเก้าเลขออกหนึ่งเก้าครับ เข้าที่ชุดนี้นะครับ โอเคครับ ก็ เริ่มเข้าตั้งแต่งวดสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับเนื่องจากสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับไม่ใช่ปักหลักนะครับเข้าตัวกลับที่เล่นก็ ขออนุญาตนะครับต้องซื้อแบบไปกลับนะครับซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องซื้อตัวกลับด้วยนะครับ วันนี้จับได้ที่ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับศูนย์ห้า ศูนย์หก หกห้า หกหกนะครับหกห้า หกหกเลขออกที่ศูนย์ห้านะครับ เลขออกที่ศูนย์ห้าเป็นงวดที่เจ็ดนะครับเลขที่เข้าคือชุดแรกครับชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งแล้วก็งวดถัดมานะครับเก้าหก เก้าเจ็ดนะครับเก้าหก เก้าเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดเลขออกห้าหกครับ เป็นงวดที่แปดนะครับเป็นงวดที่แปด นะครับ ถัดมาครับจับได้ที่ห้าแปด ห้าเก้าครับห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าครับหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเลขออกหนึ่งแปดครับสองตัวล่างนะครับเป็นงวดที่เก้านะครับที่จับนะครับเลขออกหนึ่งแปดนะครับเป็นคู่ที่สามนะครับคู่ที่สาม นะครับถัดมาครับจับได้ห้าสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าสี่ ห้าห้านะครับห้าสี่ ห้าห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้า เลขผลรางวัลนะครับสองตัวล่างออกหนึ่งสี่ครับ ก็เข้าเป็นคู่ที่สามนะครับเหมือน หลายงวดนะครับเข้าคู่ที่สาม ถัดมาครับจับได้สี่สี่ สี่ห้านะครับสี่สี่ สี่ห้าแล้วก็ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเลขออกสี่ห้าครับ ก็ เลขออกสี่ห้าเป็นคู่ที่สองครับก็เข้าคู่ที่สอง นะครับ อ่ะมาดูงวดปัจจุบันครับงวดปัจจุบันที่เล่นก็จับไว้ให้แล้วนะครับงวดปัจจุบันนะครับวันที่นะครับ อ่าสิบหก มิยอนะครับ หกสี่นะครับ สิบหกมิยอหกสี่นะครับก็จับได้ห้าเก้าห้าศูนย์นะครับห้าเก้าห้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ครับหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับก็จะเป็นสี่หางนะครับแต่ว่าไปกลับนะครับ โอเคนะครับไปกลับ นะครับก็ก็ซื้อแบบไปกลับนะครับตัวนี้ ในส่วนนี้นะครับที่เล่นขออนุญาตระบายสีแป๊บครับ โอเคครับก็ลองมาไล่เรียงดูครับว่าตั้งแต่งวดแรกไปนะครับที่ลองจับดูก็เป็นงวดแรกไม่เข้า งวดที่สองเข้าหนึ่งห้านะครับพอจับได้นะครับแล้วก็สามสี่ไม่เข้านะครับที่เข้าไล่เรียงกันมานะครับติดติดกันเลยก็คือเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่สาม สาม เจ็ดนะครับตัวนี้เป็นงวดที่หนึ่งนะครับก็เริ่มเข้าเป็นสองงวดที่สามงวดที่สี่งวดที่ห้างวดที่หกและงวดที่เจ็ดนะครับส่วนงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะครับจะเดินต่อไหมนะครับจะมีห้าเก้า ห้าศูนย์ หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับสี่หางนี้นะครับไปกลับนะครับ แบบไปกลับนะครับจะยังเดินอยู่ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคิดเล่นก็ขออนุญาตนะครับ จับเลขสูตรสี่กับสูตรห้ามารวมกันนะครับเป็นเลข สูตรสี่สิบห้านะครับสูตรสี่ห้านะครับจับสองสูตรนี้มารวมกันนะครับให้ท่านสมาชิกได้ ได้ชมนะครับว่าสูตรนะครับเลขวิ่งสองสูตรนี้นะครับจะยังเดินดีอยู่ไหมเพราะว่าเลขไม่ชนกันนะครับสองสูตรนี้ครับสำหรับคลิปนี้คิดเล่นก็ต้องขอขอบพระคุณในการติดตามของท่านสมาชิกครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับในการติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับท่านสมาชิกครับ